Hello，大家好，今日又見到靜雞仔啦。สวัสดีค่ะทุกคนสำบายดีพี่น้อง Hello everybody วันนี้ก็จะเป็นกบน้อยนะคะ กบน้อยออกมานะคะ ออกมาแบบธรรมดาจ้ะพี่น้อง ไม่ได้เซ็ต ไม่ได้ทำผม ไม่ได้ทำอะไร ก็อยากจะ普通出嚟見下大家，冇 set 頭，冇整頭髮㗎，就咁嘅樣啦，普普通通嘅。今日嚟食早餐，嚟見下大家先，即係晏晝唔得閒啊。今日唔 sexy 啊！今日冇打扮啊吓！วันนี้ไม่ได้แต่งตัว ไม่ได้แต่งตัว ไม่ได้แต่งอะไร แต่งธรรมดาอยู่บ้านจ้า 普通屋企着嗰啲衫。平時咧就扮其他嗰啲咧，就會換衫啊嘛。今日就唔使嘅，着普通係屋企着嗰啲衫嚟嘅。呢個新買嘅啲衫靚唔靚啊？冬天衫嚟嘅。วันนี้ก็จะมากินอาหารเช้าแล้วค่ะ เสื้อวันนี้ได้เสื้อใหม่มาก็จะมาใส่เสื้อแบบหน้าหนาวอยู่บ้านค่ะ กบน้อยนี่ทำ YouTube มาครั้งที่สองนะนี่คลิปที่ดูใหม่ๆเนี่ยคลิปใหม่ๆเนี่ยคลิปเป็น YouTube ภาคสองนะคะไป YouTube ภาคหนึ่งนี่ก็ทำมาทั้งหมด 400 กว่าคลิปนะคะ คือยังมีผู้ชมนะคะยังดูไม่เยอะค่ะ ก็เยอะ ผู้ชมก็เยอะคนดูก็เยอะคน Subscribe ก็เยอะกว่าคลิปใหม่ ก็เยอะกว่าYouTube ที่ทำใหม่นะคะ ก็เยอะกว่า แต่ทีนี้เราเผอิญเราจำรหัสไม่ได้ค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำอันเก่านะคะ คืออยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยใน YouTube ไออันเก่านั้นที่ทำอะนะ แต่ทีนี้เราจำไม่ได้จำรหัสไม่ได้ทีนี้เราก็มาสมัครใหม่ค่ะ มาสมัคร YouTube ใหม่ก็เลยมาทำแบบสไตล์แบบใหม่ค่ะ พี่น้องให้พี่น้องได้ชม เพราะว่ามีคนทักมาว่าทำไมไม่เปลี่ยนแปลงมั่งคือการแต่งตัวหรือว่าการอะไรแล้วแต่เนี่ยเขาบอกให้เปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงคนว่างั้นเถอะคนสวยไม่พอ <laughs> ก็บอกจะให้คนดูต้องแต่งตัวแต่งอะไรมั่งทีนี้เราก็มาปรับปรุงตัวเองนะคะ เพื่อการที่ว่าดูดีจากพี่น้อง มันกระเซาะกระเซิงนะคลิปเก่าๆอะนะ คือต้องการจะให้ดูแบบสไตล์แบบนั้นคือสไตล์แบบอยู่บ้านเป็นแม่บ้านธรรมดาอย่างนี้นะคะ ก็เลยก็ทำออกมาแบบนั้น ทีนี้ก็ทำแบบใหม่เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ คนที่ว่าเนี้ยยังดูอยู่หรือเปล่าคะ <laughs> คนที่ติชมเนี่ยไปไหนแล้วคะดูหรือเปล่าคะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ก็คลิปเก่าไอ้วิดีโออันเก่าที่เคยทำ YouTube เก่านะคนก็จะติดตามก็เยอะกว่าที่ทำใหม่นะที่ทำใหม่ก็มีไม่กี่คนเองที่ทำอันเก่านั่นก็มาหลายสิบคนนะที่ว่าติดตาม Subscribe อะนะ นี่ก็จะมากินอาหารเช้าค่ะเป็นอาหารเช้าง่ายๆจ้ะพี่น้อง เมื่อวานคนถาม <laughs> คนดูคลิปแล้วก็ถามบอกว่า บอกเธอไม่กินเผ็ดแล้วเธอคิดทะลึ่งเธอคิดลามกเธอคิดอะไรล่ะเขาว่างั้นนะเราก็บอกว่า เราก็ว่า เอาก็คิด ไข่ไก่ไข่เป็ดไข่นกกระทาคิดกล้วยคิดแตงโมคิดส้มโอ คิดส้ม คิด องุ่น บางทีก็คิดปลา <laughs> ก็เลยตอบแบบนี้เพราะว่าแล่คำหยัดแล่我話咧食辣嘢咧就諗鹹濕啊，係嘛？咁你諗咩鹹濕啊？人哋想問啦，我話，我諗嗰啲雞蛋、鴨蛋啊、鵪鶉蛋啊、椒啊、西瓜啊、橙啊、碌柚啊，就算魚我都會諗嘅，我話啲金我都會諗嘅，我話啲人鍾意問啊嘛。你唔食辣，你平時你唔食辣，你係諗鹹濕嘢啊？你話你諗乜嘢咁啊？話俾你聽咯。 <laughs> 唉，諗呢啲㗎啦，諗餸啊！ <coughs> 今日食早餐大快活嘅，食薯餅，ก็จะเป็นมันฝรั่งทอดนะคะนี่มันฝรั่งทอด ก็จะมากินกาแฟแล้วก็มีข้าวโอ๊ต有麥皮啦，有咖啡啦，黑咖啡。今日出嚟普普通通啊，大家見到咧冇打扮冇乜嘢㗎，係化咗妝啫。頭髮都冇整頭髮㗎，就咁㗎咋，普普通通啊。 <laughs> กลุ่มเราก็จะมีหลายสไตล์ออกมานะคะ แล้วแต่ผู้ชมจะชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็จะทำออกมาแบบสไตล์หลายสไตล์ ทำไปอย่างนั้นแหละพี่น้อง <laughs> จริงๆ แล้วเป็นคนคุยสนุกเป็นคนขี้เล่นจ้ะเป็นคนชอบพูดเล่น ทะลึ่งมั่งอะไรมั่งตามภาษาแล้วจ้ะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นคนที่ชอบพูดเล่น พูดเล่นแต่ว่าจริงจังนะ เป็นคนที่จริงจังนะ 我個人咧比較玩得啊，講笑講笑得啊，鹹鹹濕濕，但係我個人會認真㗎，唔係玩玩下㗎。 <laughs> 就出嚟打扮出嚟嚟見到大家又唔同款咯，大家中唔中意都隨得你咯，係咪？娛樂俾大家睇啊嘛，整打扮俾大家睇啊嘛，係咪先？ <coughs> 俾大家睇啊，冇咁悶咁解，係嘛？有啲變化啊咁樣啊，睇落去都冇咁悶啦，係嘛？啊，田雞仔又咁樣樣噶啦， <laughs> 化咗妝嘅，冇整頭髮就咁樣嘅。平時咧，我如果我冇整頭髮嘅話咧，我會扮其他嗰啲嘅出嚟嘅，因為要紮好頭髮咧，咁啊大假髮出嚟嘅咁樣。如果我冇洗頭啊嚇，如果我洗咗頭咧，我就吹頭啊、set 頭啊，先出嚟係啊真真正正係田雞仔出嚟㗎啦，咁樣。如果冇 set 頭冇整頭髮，我就扮其他嗰啲出嚟㗎啦，咁樣嘅。今日梗係冇 set 頭啦，我啊試下出嚟啊，見下大家，俾大家睇下咩樣咯。如果平時唔紮假髮或者唔 set 頭嘅話，要大頭箍咁樣見下大家，俾大家睇下咯。又唔整頭髮就咁，唔吹頭就咁樣樣噶啦。 <laughs> บอกว่าทุกทีทุกทีก็ถ้าว่าสระผมนะกบน้อยสระผมนะ ก็จะไดผมไดอะไรเงี้ยก็จะออกมาก็จะเป็นสไตล์กบน้อยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้สระผมไม่ได้ทำผมเนี่ยก็จะใส่วิก แล้วก็ ใส่วิกแล้วก็ แบบว่าให้แซนดี้หรือว่าลิลลี่หรือว่าให้เจนนิเฟอร์ออกมานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้สระผมนะคะ ก็จะมัดผมเข้าไป มัดผมแล้วก็ใส่วิกก็จะออกมาอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะสะดวก มีจะสะดวกแบบเสื้อผ้าแบบไหนก็จะออกมา ให้ก็แล้วแต่ว่าใครจะออกมานะ สไตล์แบบไหนจะออกมา แต่ทีนี้ลองดูว่าสไตล์แบบกบน้อยแบบไม่ทำผม คือใส่ที่คาดผมธรรมดาอย่างนี้ก็แต่งหน้านิดหน่อยก็จะออกมาแบบธรรมดา ให้พี่น้องได้เห็นแบบนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ปกติแล้วแบบนี้ก็จะไม่ออกมา ถ้าเป็นคลิปเก่าๆ คลิป YouTube เก่าที่ทำก็จะกระเซาะกระเซิงก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ แต่ว่าไม่แต่งหน้าไง ไม่แต่งหน้าแล้วมันไม่น่าดูพี่น้อง ใช่ไหมล่ะ ถ้าแต่งหน้าก็โอเคหน่อยนะ ก็ถือว่าใช้ได้ละจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้เสียดายไม่มี YouTube ตั้งแต่สมัยสาวๆ ไม่งั้นจะทำตั้งแต่สมัยสาวๆแล้วล่ะจ้ะ <laughs> จะได้ดูตอนสมัยสาวๆ สมัยสาวๆก็จะชอบแต่งตัวจ้ะพี่น้อง แต่งตัวนะสมัยสาวๆ ถ้าเกิดไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวไม่ออกข้างนอกนะ มันเป็นสไตล์แบบนี้ แต่ที่นี่เราพอดีแล้วว่าเรา มีลูกมีเต้าลูกโตแล้วแล้วเริ่มมีอายุแล้วทีนี้มันก็ แล้วเราก็อ้วนขึ้น แล้วทีนี้มันทำให้เราแบบว่า อิ่มตัวคือไม่อยากแต่งตัวไม่อยากอะไร แต่ทีนี้ พอดีเพื่อนนะหรือว่าญาติเนี่ยก็ทักมาให้ดูแลตัวเองมั่งก็ว่าอย่างนั้นนะเห็นว่าสภาพเรามันแก่อะ เห็นว่าสภาพเราดูแล้วไม่เจริญหูเจริญตาเขาก็ทักมาจากพี่น้อง พอดีมาทำคลิปด้วยมาทำวิดีโอด้วยเขาก็ทักมาบอกว่า ต้องรักตัวเองนะ ต้องดูแลตัวเองมั่งต้องใส่ใจตัวเองมั่งอย่าปล่อยตัวมากไปเขาว่า มันจะทำให้ดูแก่ดูไม่สดชื่นเขาว่าอย่างนั้น ทีนี้เรามาทำถ่ายวิดีโอใหม่ทำคลิปใหม่ให้พี่น้องได้ดูเราก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเพื่อความดูดี มันก็ดูดีจริง ๆ พี่น้องเอาจริง ๆ ด้วย มันก็ทำให้เราแลดูดีใช่ไหม ก็แลดูว่าแลดูดีขึ้น แล้วก็ดูแล้วไม่แก่มากใช่ไหม เราปกติแล้วจะไม่ย้อมผมไงปกติแล้วผมตรงนี้นะช่วงนี้นะที่เห็นสีนี้นะ ก็จะเป็นผมขาวจ้ะ ผมงอกจ้ะแต่ทีนี้ว่าเราดูแลตัวเอง มากขึ้นหน่อย ดูแลตัวเองรักตัวเอง ลูกสาวก็ให้ไปย้อมผมมา บอกว่าแม่ดูแก่ไป ให้ไปย้อมผมมาเห็นผมงอกเห็นผมขาวก็ให้ไปย้อมให้ไปทำสี ก็2 เดือนก็ทำครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไม่งั้นผมงอก ผมจะงอกหมดหัวแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ทำแล้วก็ดูดีเปลี่ยนตัวเองแล้วมันก็แลดูดีจ้ะพี่น้องมันแลดูไม่แก่เกินไป เพราะอายุ50ต้นๆนี้ก็คือก็ยังไม่แก่ใช่ไหมพี่น้องใช่ไหม50ต้นๆจ้ะ มันก็ยังไม่แก่ ใช่ไหมล่ะ เราไปทำตัวให้มันแก่ดูเหมือน60-70อย่างเงี้ย ดูเหมือน60อย่างนี้มันก็แก่ไปใช่ไหมล่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็ต้องใส่ใจตัวเองมั่งอย่าปล่อยให้ตัวเองดูแก่เกินไปใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ อายุมันเยอะก็ช่างมันจะ ทำให้ตัวเองเนี่ยดูว่าไม่แก่ใช่ไหม แล้วก็ถูกของเขาที่เขาว่าเราเขาก็ถูกของเขาอะนะ เขาเห็นเราสภาพเราแบบนี้เขาแลดูอาจจะไม่เจริญหูเจริญตา เราก็รู้ตัวเองอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่รู้แต่ว่า คือว่ามันมีความรู้สึกว่า มันอิ่มตัวมันอยู่ตัวแล้วพี่น้อง คือว่าเราก็เคยสวยมาก่อนเราก็เคยแปลว่าสาวมาก่อนสมัยสาวเราก็แต่งมาแล้วใช่ไหมที่มีมันมีความรู้สึกว่า มันก็เบื่อแล้วอ่ะ มันมีความรู้สึกเบื่อพี่น้องไม่ใช่อะไรหรอกที่ว่าไม่แต่งตัวนะ我話我後生之前咧，嗰陣時咧，我又打扮打扮，我後生我又打扮啊扮靚嘅。我唔扮靚，我唔出街。到而家我有我個女咁大個啦，我年紀開始大個，個人咧飽滿啊，感覺啊，感覺係飽滿，即係飽滿，即係唔使做咁多嘢啊，唔使打扮咁多。開始啊肥啦，個人又肥啦，揾衫比較揾好難揾到衫着啦。同埋咧年紀比較開始年紀開始大咗，個人係覺得唔需要啊，感覺啊，感覺飽滿啊，明唔明白？感覺飽滿啊， <laughs> 感覺飽啦，即係扮靚又扮過啦，係咪？後生嗰時又扮過啦，而家年紀開始大咗，同埋肥咧，個人就會懶噶啦，係嘛？咁啊，俾啲人哋話我啦，親戚朋友都話我，要我愛錫自己啦，要我打扮下，冇覺得自己啊咁睇落去冇咁老啊，自己又唔係好老咁樣，咁啊打扮下改變下自己，要愛錫自己啊咁樣，我覺得令到即係會對自己會好啲咁解啊，對自己會覺得好啲啊咁樣，即係要愛錫自己，要即係冇睇落去精神啲啊個人咁樣。咁我而家又整咗拍片啊，整咗我都改變我自己，改變咗好多噶啦，而家咪覺得好啲咯，咁樣咯，係咪？ <laughs> 個人又唔係好老，係嘛？開始年紀大，但係唔係好老，又冇60歲嘅，我冇60歲， <laughs> 我未有60歲嘅，係嘛？都算仲後生啦。就算白頭髮都染咗佢啦，染髮啦，係咪先？2個月染髮一次啊，你話？
我啲親戚朋友咧見到我咁嘅樣啊，唔精神啊！以前啊，佢叫我要愛錫自己啊，咁樣啊，呢樣嗰樣咁樣打扮下，睇落去又好睇啲，又精神啲個人。咁啊，我咪改變下自己啦，睇落去又幾好嘅。不過我又懶，我又懶打扮呢個人， <laughs> 我比較懶嘅。打扮嚟唔知做乜嘢嘅，街市買餸啊，超級市場買嘢啊，咁樣落去都係呢個屋企附近咁樣啊，所以就覺得懶咯，就唔想打扮咯，咁樣咯。後生時都係打扮過啦嘛，又靚過啦嘛，係咪先？係嘛？唉。今日都開始凍啦，今日開始凍啦，今日都有啲凍啦。今日嚟食早餐呢個咧，一陣，而家都熱辣辣啊，麥皮嘅，我食麥皮。我朝頭早我食少少嘢，我唔係食好多嘢嘅。咁晏晝唔知邊個出場啦， <laughs> 我都未諗定，我有時冇諗定話要邊個出嚟㗎，即係要睇嘅嗰啲着衫啊打扮，要揾衫嚟襯啊，要揾啲衫嚟合襯，睇下 Sandy 出嚟啊，Lily 姐啊，定係 Jennifer 出嚟，要揾啲衫啊睇下邊個合襯啊，先至俾佢出嚟㗎，咁樣㗎。如果田雞仔出嚟就自然啲啦，係咪好容易啫嘛？但係個麻煩咧，要 set 頭髮咁解，要整頭髮，要吹頭，好麻煩。 <laughs> 要戴假髮咧比較易啲啊嘛，係嘛？好啦，今日就唔講啦，ไม่พูดแล้วค่ะ ไม่พูดมากแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักก็จะกินต่อ 一陣再沖多一杯咖啡唔夠嘅呢個。一陣等佢凍先啊，再食。我講咁多咁耐啊，講咁多嘢講咁耐啦，所以就大家覺得悶啦，睇得悶啦，所以我就走噶啦。大家晏晝唔知見到邊個啊？唔知啊吓。ก็ตอนบ่ายก็ไม่รู้จะเจอใครนะคะ ยังไม่รู้เลยนะคะ ตอนนี้กบน้อยก็จะไปแล้วค่ะ พูดมากแล้วก็จะไปแล้วค่ะพี่น้อง แค่นี้แล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ จะกินแต่ก็บ๊ายบาย。